สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะกับช่องมามี Oscar ค่ะในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมปี 2566 นะคะวันนี้ชาวนาคนนี้มาอัปเดตราคาข้าวอีกแล้วเหมือนเช่นเคยค่ะเท่าที่สังเกตเนี่ยข้าวเจ้านะคะแล้วก็หอมมะลิ 105 เนี่ยราคาขยับขึ้นอีกแล้วนะคะเมื่อวานก็ขยับวันนี้ก็ขยับขึ้นอีกนะคะเห็นแบบนี้เนี่ยชาวนาหลายคนนะคะเขาผิดหวังกันนะคะช่วงที่เขาขายกันพฤศจิกากันมึมเนี่ยข้าวหลายหลายตันเลยหลายพันตันกันนะคะเนี่ยราคา8บาท9บาทนะคะบางคนก็อาจโชคดีหน่อยได้10บาทแต่หลายคนเลยผิดหวังกันนะบอกโอ้จะเลิกขายและจะเลิกทำนาบ้างนะคะเพราะเราคาดการณ์กันไว้เนี่ยอย่างน้อยมันต้อง10บวก11บวกใช่ไหมคะเพราะการส่งออกดีค่ะนะคะดูอย่างไทยเราส่งออกไปเนี่ยตันละ 20,000 22,000 23,000 อย่างนี้นะคะเราก็เข้าใจกว่าจะเข้าสู่กระบวนการต่างๆกว่าจะส่งออกแต่มันโดดกันกับขายซื้อขายกับชาวนาเนี่ย 8,000 ซื้อขายกับชาวนานี่ตันละ 9,000 เนาะเราก็นะผิดหวังกันเยอะอยู่นะคะแต่ก็สำหรับคนที่ยังมีข้าวแห้งนะคะก็รอไปก่อนนะทุกคนค่ะดูจังหวะหน่อยถ้าได้17บวกค่อยขายกันเนาะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูราคาข้าวกันสำหรับวันนี้เลยนะคะเริ่มรายการแรกกันเลยค่ะทุกคนค่ะข้าวเปลือกเจ้านาปี 2566/67 ค่ะจังหวัดนครสวรรค์ 11,900 บาทถึง 12,400 บาทจังหวัดพิจิตร 12,000 บาทถึง 12,600 บาทจังหวัดกำแพงเพชร 11,500 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดพิษณุโลก 11,300 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดสุพรรณบุรี 12,400 บาทถึง 12,600 บาทปรับบวกขึ้นมาจากเมื่อวานนะคะปรับเพิ่มขึ้นมา100 บาทค่ะจังหวัดสุโขทัย 11,100 บาทถึง 11,200 บาทจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ 11,000 บาทถึง 11,500 บาทจังหวัดพระนครศรีอยุธยา 11,600 บาทถึง 12,000 ขออภัยค่ะถึง 11,700 บาทจังหวัดชัยนาท 12,000 บาทถึง 12,400 บาทปรับลดลงมา100 บาทจังหวัดอุทัยธานีค่ะ 11,000 บาทถึง 12,000 บาทจังหวัดฉะเชิงเทรา 12,000 บาทจังหวัดอุตรดิตถ์ 11,500 บาทถึง 11,800 บาทจังหวัดปราจีนบุรี 11,800 บาทจังหวัดลพบุรี 11,300 บาทถึง 11,600 บาทจังหวัดนครนายก 11,250 บาทนะคะปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน250 บาทจังหวัดปทุมธานี 11,500 บาทถึง 11,700 บาทปรับเพิ่มขึ้นมา100 บาทจังหวัดนครปฐม 12,300 บาทถึง 12,700 บาทนะคะปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวาน200 บาทจังหวัดอ่างทอง 11,300 บาทถึง 11,600 บาทจังหวัดสิงห์บุรี 11,800 บาทถึง 12,200 บาทจังหวัดราชบุรี 12,400 บาทถึง 12,500 บาทจังหวัดกาญจนบุรี 11,200 บาทค่ะ รายการต่อมาเลยนะคะข้าวเปลือกหอมมะลิค่ะณปี 2516/67 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 13,200 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดนครราชสีมา 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 13,500 บาทถึง 14,200 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 13,500 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดมหาสารคาม 13,500 บาทถึง 13,900 บาท จังหวัดยโสธร 14,600 บาทถึง 16,400 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,500 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 13,600 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดนครพนม 12,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดสกลนคร 12,800 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดขอนแก่น 13,500 บาทถึง 14,000 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาทค่ะ จังหวัดอุดรธานี 12,000 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดเชียงราย 13,500 บาทถึง 14,700 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,700 บาท จังหวัดหนองคาย 13,000 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดมุกดาหาร 13,500 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 500 บาทค่ะ จังหวัดเชียงใหม่ 13,500 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดเลยค่ะ 11,000 บาท รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกหอมมะลินะคะที่ปลูกในภาคเหนือตอนล่างนะคะณปี 2516/67 ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ 12,500 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดสระแก้ว 15,400 บาท จังหวัดพิจิตร 13,000 บาทถึง 14,500 บาท จังหวัดพิษณุโลก 14,500 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 12,800 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 13,000 บาทถึง 13,800 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 13,800 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดนครนายก 13,500 บาท จังหวัดอุทัยธานี 11,600 บาทถึง 12,000 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกปทุมธานีค่ะณปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดลพบุรี 12,000 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 12,900 บาทถึง 13,100 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาท จังหวัดชัยนาท 12,000 บาทถึง 12,600 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 13,500 บาทถึง 13,600 บาท จังหวัดอ่างทอง 12,300 บาทถึง 12,600 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 12,800 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดราชบุรี 12,300 บาทถึง 12,600 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 12,000 บาท จังหวัดปทุมธานี 13,500 บาทนะคะ ปรับเพิ่มขึ้นมา 500 บาทจากเมื่อวาน จังหวัดนครนายก 12,500 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 12,500 บาทถึง 12,900 บาท จังหวัดอุดรธานี 12,000 บาทถึง 12,600 บาท จังหวัดสกลนคร 12,300 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 13,000 บาทถึง 13,500 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 9,000 บาทถึง 10,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 12,000 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดชัยภูมิ 11,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดหนองบัวลำพู 13,000 บาท จังหวัดหนองคาย 12,000 บาทถึง 12,800 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 100 บาท จังหวัดเลย 1,500 บาท จังหวัดเชียงใหม่ 11,700 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดมุกดาหาร 13,000 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 500 บาทค่ะ จังหวัดน่านนะคะ 11,000 บาทถึง 11,400 บาท จังหวัดลำพูน 11,600 บาทถึง 12,300 บาทค่ะ รายการต่อมานะคะเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปี 2566/67 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 1,500 บาทถึง 11,600 บาท จังหวัดเชียงราย 11,600 บาทถึง 11,800 บาท ปรับลดลงมาจากเมื่อวาน 500 บาทค่ะ จังหวัดหนองคาย จังหวัดนครพนม 11,000 บาท จังหวัดหนองคาย 11,000 บาทถึง 11,500 บาท จังหวัดเลย 9,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 1,800 บาท ถึง 12,000 บาท และจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ 12,000 บาทถึง 13,000 บาทค่ะ ทุกคนคะนะคะมามี Oscar นะคะ ได้นำเสนอจบลงไปแล้วทุกรายการเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมนะคะ ร่วมกันคอมเมนต์นะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามบอกต่อด้วยนะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วพบกันคลิปหน้านะ